ตำรวจตามปะ
พี่ไม่มีเลยมีแต่เพื่อน
แบงค์กูนะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ๋อนี่พี่แวด
วนกลับไปเขาเดิมพี่
กลับไปเข้าดีจีพี่
ยัง
เดี๋ยวกูเอาปืนไปกดให้เดี๋ยวกูเอาปืนไปช่วย ออกไปเยอะปะเพื่อนออกไปเยอะปะ
ผมได้พี่ตีอ่ะพี่
แต่ไอ้พัดอ่ะถ้า คนได้มันน่าจะเอาเยอะอยู่
หน้าคุกมันตาย
เหลือเพื่อนประมาณ3 คน 4 คนนะพี่
มันมานะมีมันโดนจับคนนึงนะ
ได้เข้าไปช่วยบอกนะ
อยู่ ปะ โดนยิงละเพื่อนมาละ มาละ
เพื่อนมันมาอีกหนึ่งนะในคุกอ่ะพี่
แล้วเหลือ39 นาทีตำรวจเก่งมาก
เดี๋ยวนี้เพิ่งผ่านไปแค่6 นาที
เดี๋ยวกูไปช่วยเพื่อน หน้าคุกเยอะนะหน้าคุก4 ตัว
หาผมวาร์ปนะ
โอเคมาเลยมาเลยพวกมันอยู่กับผมพวกมันอยู่กับผม
มันอยู่คนนึงด้วย ไหนวะเอาคุณหาไปไหน
นี่ทางนี้
แล้วเวทอ่ะ
ตายไปตายไปตาย
ชุบได้ปะมึงชุบได้ปะมึงชุบเพื่อนได้ปะ
เซิร์คเฮ้ยพี่เซิร์คโดนป่ะน่ะ
เพื่อนกำลัง เหลาอยู่อะ ตรงอยู่นะ เหมือนจะชนะ
สวยเวทลั่นไปสวยเวท
มันอยู่พาวเยอะนะมันอยู่พาวเยอะนะ
ไอ้เวทกำลังลื้อ
ใครของน้อยอ่ะตรงคุกอ่ะมึงไม่ต้องกดเกาะนะเว้ย
เพื่อนเราลื้อไหวด้วย
หน้าคุกอ่ะเพื่อนลื้ออยู่
ตีหน้าคุกอยู่นะตีหน้าคุกอยู่นะ
เก่งอ่ะ
หมดแล้วมั้งนี่เคสจะหมดแล้วมั้งเนี่ย
เออมึงกักพวกมันไว้มึงกักพวกมันไว้ไม่ให้มันมามันทำอะไรไม่ได้หรอก
เกินนำเกินหน้าคุก
ตลอมาหน้าคุกนะตลอมาหน้าคุก
มีใครอยู่บนรถบ้างป่ะมารับกูหน่อยได้ป่ะมีใครอยู่บนรถบ้างป่ะอยู่แถวคุกเนี่ยแหละ
ครับ
มีป่ะ มีใครอยู่ป่ะ
หลวดที่หลวดห้ามปามศาสตร์กำลังกลืนเลย
กำลังอีโมเลย
ตำรวจมาอีกคนน่ะ
เจอเคสหนึ่งเขาเคลื่อนมาช่วยหน่อยดิ ไม่ใช่เขาเคลื่อนนะเขาบ้านโอเค
เฮ้ยหลวดควาย
ยังเหลือเยอะนะเนี่ย
ไม่โดนปล้นมันไม่โดนปล้น
โง่จัดไอสัตว์โง่
ตีตรงพี่รอดยังอ่ะพี่ตี
เฮ้ยเจอตรงไอตีอ่ะไล่ไอ้นี่อยู่
ไหนครับลุงตรงไหน
เออตรงทางรถไฟไปบ้านเอแซฟ ทางรถไฟไปบ้านเอแซฟ ตำรวจตามอยู่ฮอตามอยู่ในปั๊มไดโนเสาร์
ตามอีกเคสหนึ่งครับลุง
ขึ้นเขาไอ้นี่ไปเขา เขา เหมืองเขาเหมืองกูไม่ได้ตามหน้าเต๋เปลี่ยนรถก่อนขโมยรถมา
ไม่เป็นไร
รอดละ
อะไรปล้นไม่ได้อ่ะเราไปปล้นอะไรครับปะ
ปล้นเขาห้ามปล้นของวะ
ครับปล้นของมีกิจกรรม
ห้ามปล้นของเลย
เฮ้ยยิงกูลงได้ปะ
ไม่ได้ครับลุงอุ้มได้ครับ
อุ้มไม่ได้ปะ
ของมันมา
เฮ้ยมันอุ้มลงจากรถได้ปะไม่ได้เนาะต้องยิงเนาะ
ใช่
มีใครมีปืนบ้าง
อุ้มได้ถ้าประตูเปิดอ่ะ
ตูไม่เปิดอ่ะดิใครก็ได้มายิงกูหน่อยได้ปะอยู่หน้าคุกอ่ะ นั่นกูเบิกรถไปไม่ได้นะ
เดี๋ยวผมไปยิงให้ครับอยู่ใกล้ๆตลอไล่เคสเพื่อนอยู่นะตรงเมือง
มายิงให้หน่อยได้ปะกูไล่เพื่อนไม่ได้
ตลอไล่อยู่ไม่เป็นไร
ไอพี่ตุมตามเมื่อกี้
เฮ้ยใครเอ๋ออ่ะ
อยู่ตรงที่จีเด็กแล้วตลอดไล่อยู่ครับ
ใครเทล่าดำ
เฮ้ยเอ๋อแล้วเหรอ
ไม่ใช่เพื่อนเราไม่ใช่เพื่อนเรา
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มันเอ๋อหรือเราเอ๋อวะยิงหน่อยยิงหน่อย
กระหลัดกลางพวกมันอยู่เต็มเลย
พาไปพาหน่อยพาไปพาหน่อยลุงมีรถใช่ไหมครับลุง
มีอยู่ไปเลย
ว่าโหลมันในคุกอยู่กักก็เยอะเลย4-5 ตัว
เบสโดนกระหลัดกลางนะเบสเดินมาพาวกระหลัดกลางแม่ง
อยู่ในคุก2 คน เออเอาดิไปเก็บดิมึงไปเก็บ
เลเบลมีป่ะไอตรงกระดาษเลเบลทะเลทรายมีป่ะพวกมันอ่ะ ตีได้ป่ะตรงนั้นนะเต๋
ตามอยู่ครับลุง
ขับกบเหรอ
ใช่มาขับกบ
รถมันดีป่ะกบ
ผมไปช่วยไหม
กบโกงป่ะกบอ่ะ
ต้องกบผมอะกบบ๊อบอะพี่โกงอยู่นะผมว่า
แล้วมึงไม่เล่นนะ
งัดรถด้วยนะระวัง
เออผมเล่น
มีเคสหนึ่งตรงทางบ้านนครบาลนะ
โคเคนประมาณสองเคสอ่ะ
จะมีแก๊งงัดรถด้วยสัตว์
ไอ้มึงบอกกูดิไอ้ตรงฮอตามอยู่อ่ะเดี๋ยวกูไปตามกันดีกว่าวะนี่
อยู่ทางดินบ้านนครบาลพี่
เออมุ่งหน้าไปไหน
มุ่งหน้าไปทางบ้านฟาเตสพี่ชาย
กูขัดแล้วจะพังเว้ยรถกบสองจะพังแล้วสะพานเหล็กอ่ะกำลังไปฟาเตสนะขึ้นเขาหน้าฟาเตส
มันจะเข้าบ้านปะ
ขึ้นเขาหน้าฟาเตส
บ้านมันอ่ะ
ใช่ใช่รถมันเจ็บอยู่อ่ะ
กูกำลังไปแบบว่าถ้าเนี่ยแถวบ้านมันอ่ะอย่าไปเลยว่ามึงไปเล่นแถวที่มันอยู่ไกลๆดีกว่านะ
มันลงน้ำเลย
ไปเลยไปพี่ให้ตำรวจเขาไล่
ไปตำรวจ
ตำรวจอยู่บ้านตรงนั้นอ่ะ ไม่ได้ตำรวจไล่
ตำรวจอยู่ครับ
ไว้หนังครับ
บนเขาอ่ะไม่เล่นแถวบ้านมันอ่ะเขาโคเคนอ่ะเล่นง่ายรถพังง่ายแป๊บเดียว
เนี่ยผมไปเจอกูดูดิไปไหนวะ
อีกนะพี่ก๊อตแถวนั้นอ่ะ
ไอเวส11อ่ะ11ด็อก
พี่ไล่เดี๋ยวผมมาซ่อมรถอยู่
เส้นล่างหนึ่งคน
มีคนโดนหอบไปใกล้อยู่เลย
ทำนะเจอแล้วบอกผมด้วย
เขาโคเคนหมดเลยเล่นได้สบายชิวมึงชุบเพื่อนมาก่อนนะเล่นได้ไม่ต้องกลัวหลุดเพิ่มหรอก เขาไม่ชุบวะ
ลงไปช่วยโอเค
เดี๋ยวรับเองไปเลยไปช่วยเพื่อนเลย กี่นาทีกี่นาที
25ครับ25
โอ้ย25นาทีชิว25นาที
ผมเจอเคสหนึ่งเขาดีจีเขาดีจี
มันจุดเดิมไหมเนี่ยเปย์อะ
เปไม่ต้องสนใจหรอกเปถ้าจุดเดิมมึงไปดูดิน่าจะทิ้ง
คนเคสสองเคสนะ
เออมันไม่ขยับไปไหนเลย
ไหนสองเคสไหน
ไม่ได้
พี่เคสหนึ่งเขาดีจีกบพี่บ๊อบกบพี่บ๊อบ
นั่นแหละไล่ดิไปกูอยู่เขาดีจี
เนี่ยเจออยู่ตรงเขาดีจีเลยพี่กลางเขาเลย
เออกูอยู่กลางเขา
พี่ไปกลางเขาพี่บ๊อบพี่ตีฟังซ้ายฟังบ้านเขาอีกบ้านเขาอีก
เนี่ยกูอยู่ฝั่งบ้านโคอีเนี่ย
เจอเคสเปย์
มันขึ้นมาตรงกลางพี่มันไปทางบ้านโคอีเลยพี่ตีทางบ้านโคอีเลยทางบ้าน
ได้ชุบแล้วพี่ก๊อตได้ชุบแล้ว
พี่เห็นไอ้รถกบสีเหลืองมันจอด
อ๋อเนี่ยสีฟ้าปะ
พี่เจออีกศพนึง
ไม่ใช่ผมมันไปอันนี้นะพี่ค่ายทหารแล้วพี่ตีข้างหลังนี่ทางนี้พี่มันรถกบพี่ไปทางค่ายทหารแล้ว
กบแตกหนึ่งยางนะ
พี่ตีเคสล่าสุดเนี่ยผมเรนเจอร์
โอเคไปทางไหน
โอเคลงไปคอกหมูคอกหมู
ดูเคสให้กูหน่อยดิอยู่บนรถเนี่ยเดี๋ยวนั่งไม่เฉย
ได้ครับ
ศพไอ้
ขับไปทางที่ผมเลื่อน
มันไปทิ้งได้ปะ
พี่โล
มันน่าจะไปคลองพี่ไปทาง
พี่ก๊อตเอามันไปทิ้งได้ไหมพี่ก๊อต
เฮ้ยข้างหน้า2เคสเลยนะรอดเข่า2เคสนะ เคสไม่ขยับนะ
มีศพหลุดเหรอมีศพหลุดเหรอ
3เคสนะยอดตรงเขา3เคสเลยนะ
พี่ตีมันกลับมาโคอีพี่ตีกลับมาโคอีกลับมาโคอี
กลับมาโคอี
อยู่โคอีกันคือโคอีเลยกันคือโคอี
กันขึ้นโคอี
กันคือโคอีผมตามอยู่รถกบพี่บ๊อบ
โอเค ตามให้พี่ยังให้ ขอให้เจอ ญาติมันตรงเนี้ยไปช่วยเนี่ย
ตลอดเจอพี่ตลอดเจอมันมาไล่ผมที่ไล่ผม
25 นาทีนะน้องเอาหน่อย
เร็ว
มาเขาโคเคนหน่อยดิมึงเทมาเขาโคเคนหน่อยดิแม่ง3เคสอ่ะ เว้ย3เคสอ่ะ
ดีจีเลยพี่ตีฟังหมอพี่ตีเขาดีจีเลยเขาดีจีเลย ดีเลยพี่เขาดีจีเลย
คุกเยอะเลยติด
เหินไปหน้าบ้านโคอีพี่กลางเหินไปหน้าบ้านโคอี
คุกเยอะจัดมันอยู่ที่นี่6ตัว6ตัว
ที่ไหน
ในคุกพี่ในคุกในคุก
เหินไปบ้านโทนี่
นับไปอีก1ตัวเป็น7อ่ะ1ตัว
ลงข้างล่างลงข้างล่างเห็นแล้วนะไอ้ชิโร่ไม่ต้องขับไม่ต้องพูดแล้ว
อย่าให้รถมันออกมาเดี๋ยวบ๊อบมึงหาคนไปเล่นกับมันเลย
โอ้โหเล่นไม่ไหวพี่6คนผม1คนอะ
ช่วยส่องตา
แตกแล้วพี่
เลยเก่ง
สะบัดน้องมันหน้าแตก
มีเคสข้างหน้าเราเคสหนึ่งครับเคสเมื่อกี้ลุง
เออกูก็ดูอยู่ มาต้องนานแล้วเคสอ่ะเฮ้ยเหี้ยรถความน่าเจอฮอ เฮ้ยตรงโพไม้โพไม้โพไม้ไปพอไม้
กบเขียวกบเขียวอยู่ตรงผม
โพไม้โพไม้
เขาโคเคน
เนี่ยโพไม้
กบแม่งก็ยี่โกงเลยว่ะแม่งกระโดดโคตรไกล
กบกูอยู่ที่ใครหมดวะไอ้เหี้ย
ไป
มันเรา
กระดำที่สี่กระดำกระดำกระดำ
ฝนตกด้วยดิฟ้าร้องเนี่ยมันโดดอยู่กับที่เนี่ยทางขึ้นไปโคเคนเนี่ยมาจากอุโมงค์เอแซฟป่ะ ก่อนอุโมงค์เอแซฟมันกระโดดแบบรถพังที่ฝ่ายไปพ่วงเลยเนี่ย
ใหม่ชิโร่ขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่
มันมีตรงจุดกดเคสอ่ะตัวหนึ่งอ่ะพี่ทางขึ้นฝั่ง ไอ้สะพานเหล็กฟาเตส จะมีคันหนึ่ง
เอ้าต้นไม้
แดง
ต้องขับตามมันไว้ต้องขับ
ฝั่งโพไม้นะพี่คันหนึ่ง
ชนผมไอ้เหี้ย
ตรงนี้จะพังแล้วตรงนี้จะพังแล้วตรงกูเนี่ยจะพังแล้วมึงบอกจุดเอกเก่ง เก่ง
ผมนะพี่บาม
โอ้ก็นะอีก1 นาทีอ่ะ
อะไรนะ
เฮ้ยเก่งอยู่ปะเนี่ย
ครับครับ
ทำเฮียอะไร
ตรงจุดกดล่าสุด
ดูมันอยู่ครับ
สีแดง
ผมไม่มีวอลครับลุงผมกัตติด
ไปนี้ที่ปั๊มดีจี
น่าขึ้นไปบนยอดอะ
ลุงครับผมเห็นลุงเรียกเก่ง
เส้นปั๊มดีจีเส้นดีจีเลยเส้นดีจี
มาแลบแล้วแลบแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละผมดูอยู่
มึงไม่ต้องตั้งใจขับไป
พี่บอกนะผมขับใช่ไหม
เจไอเขา JK ไอเขาโคเคน2เคส
กลับเลี้ยวกลับมันจะเปลี่ยนเขา
ขึ้นไป
มันจะเปลี่ยนเป็นเขาดีจี
แม่สีส้มของใครของเวทเหรอ
ฝั่งโพไม้
ผม
มันเปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนขับไปดีจีแล้วขับดีจีแล้ว
ล่าดำผมนะเขาโคเคนอ่ะ
เขาแลบดีจีอ่ะตรงซอกแล้วก็ตรง
กลับพี่ติ๋มกลับไปฝั่งนู้น
กลับ เหยียบกูแล้วนะล่ะ มันเปลี่ยนเป็นเขาเอเลส
แต่รถผมมันไม่จู
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปกลับขึ้นเขาไป
กลับขึ้นมาใหม่
กลับเขาขึ้น
มาขับกบใช่ไหมอ้อน
ไอ้กบไอ้เหี้ยตำรวจหมดเลยไอ้เหี้ย
พี่บ๊อบใช่ไหม
ได้สามคันนะเมื่อกี้
เทสลาใครวะเทสลาดำ
ผมอ๋อนี่เพื่อนนะ
ไอ้ฝั่งนู้นพี่ติ๋ม
ลงไปข้างล่างบ้างแฟ
ตรงไปทางคอแลบ
มารับหน่อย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 ต่อ
เอินอยู่คอแลบ
ตำรวจตามปะ
พี่ไม่มีเลยมีแต่เพื่อน
แบงค์กูนะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ๋อนี่พี่เวท
วนกลับไปเขาเดิมพี่
กลับไปเขาดีจีพี่
ยังกลับขึ้น
อยู่แลบอยู่อยู่แลบอยู่แลบอยู่
ฝั่งซ้ายอ่ะไอ้แฟงยังเห็นป่ะซ้ายกู
จะลงมาดีจีปะ
เอ้ยบัมบัมเลยที่มึงบัมเลยดีจีพี่ขึ้นดีจีขึ้นดีจีขึ้นดีจี
รถมันไม่ไหวว่ะพี่เวทคันนี้
ขึ้นสูงเลยกันขึ้นสูง
มันลื่นอ่ะ
ไม่ไหวแต่ก็ต้องไล่อ่ะ
มันลื่นเพราะว่าฝนตกเว้ยมันสวย
อังจะลงไปตีนเขาดีจี
ได้มาเคสหนึ่งนะ
พี่เวทอันนี้พี่
เลยแล้วนะกอกวนน่ะคู่เลย
มาโดนจับอีกสองนะมาโดนจับอีกสองนะโดนจับอีกสอง
มันดีจีนะมันดีจี
บนนะพี่
เคสใครวะ
กำลังจะขึ้นนะกำลังจะขึ้นนะใช่พี่กำลังจะขึ้น
เคสนั่นกูได้ปะ
โฟโต้
คว่ำพี่
เข้าตรงไหน
รถผมคว่ำ
มาโดนจับเยอะนะมาโดนจับเยอะจัดเลยนะมาโดนจับเยอะจัดเลยนะมึงเล่นได้นะน้อง
อยู่ตรงเขาตรงเขาดีจีกูชน
เขาแลบ
อยู่ตรงเขาดีจี
ผมคนสุดท้ายนะครับ น่าจะไม่เหลือใครมีเวลา
เขาดีจีพี่มีรถตำรวจไล่อยู่พี่ มันแตกสามยาง
ซ้ายมือ
เออไอ้เหี้ยนั่นแหละ
มันน่าจะเกมแล้ว
มันขึ้นไปเขาดีจีอีกรอบนึงพี่
ไปตีใช่ใช่ใช่นั่นแหละนั่นแหละเขายอด
ฝั่งหน้าบ้านดีจีเลย
ยอดเขายอดเขา
ชน
ยอดเขาเลยพี่ยอดเขาเลย
มีฮอตรงโพไม้นะแฟง
ฮอโพไม้แป๊บนึงนะผมดักอยู่ข้างบนนะตอนนี้มันรถเหลืองป่ะC8เหลือง
ในเมืองครับลุงอันนี้ในเมือง
เหลืองพี่เซิร์ฟ
ยิงรัววะ
อ๋อพี่เซิร์ฟ
แตกหมดแตกหมด
ผมดักอยู่ข้างบนผมดักอยู่ข้างบน
กำลังมันนะพี่บามรถ
ฝั่งขวาป่ะตะกี้เห็นแบบ
ไม่ครับอันนี้ส่วนใหญ่ในเมืองหมดเลยครับ
ไม่ตะกี้เนี่ยมันอยู่ซ้ายเคสหนึ่งไอ้โง่เอ้ย
เคนกบแดงมาช่วยได้นะครับกบ
เนี่ยมึงเห็นปะน่ะอย่าควายดิมึงเป็นมะเนี่ยไอ้กอติส
เห็นแล้วครับ
นี่เพื่อนเราด้านซ้าย
เห็นไหมเห็นไหมลุงข้างบนซ้ายมือซ้ายมือครับ
ลงไปนี่นะกบแดงชนกระจายเลย ไปทางบ้านเสาที่เก่าบ้านเสาที่เก่าโดดยาว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วครับ
ค่อนข้างเยอะเลยนะ
กับบ้านเสาร์อาทิตย์
บ้านเสาร์อาทิตย์บ้านเสาร์อาทิตย์ขึ้นไปกลับไปที่เดิม
ไอ้เป๊ปเหลือ
ขึ้นเขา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 เลยกำลังขึ้นไปยอดกำลังขึ้นไปยอด มาจากฝั่งปั๊มอ่ะแถวปั๊มอ่ะปั๊มอ่ะปั๊มในเมืองอ่ะ
เลี้ยวขวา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 ลง
รถกูตามไม่ทัน
มีเพื่อนตามอยู่คันครับเพื่อนตูมตาม
อยู่ไหนแล้ว
อยู่ข้างล่างอยู่ล่างตรงถนน
อยู่ถนนแล้วถนนแล้ว ไปกำลังไปบ้านเสาร์อาทิตย์ไปทางดินอ่ะ วนอยู่แถวเนี้ยกำลังกลับไปบ้านมั้งใครก็ได้มาดักหน่อยดิ
อยู่ทางบ้านนครบาลครับ
บ้านนครบาลเนี่ยเคสล่าสุด
เคสหนึ่งก็กำลังจะลง
ลุงมันขึ้นเขาไปลุง
กำลังจะลงบ้านเสาร์อาทิตย์ลงบ้านเสาร์อาทิตย์เคสหนึ่งกบเขียว
ไอ้เหี้ยกบแม่งอยากได้กบหวายสัตว์มันตามไม่ไหววะ
ฮอแท็กอยู่นะเคสนี้
รถกูเด้งจัด เดี๋ยว
ขวามือครับลุง
ที่หายเลยอ่ะ
กบแม่งโคตรโกงเลยว่ะอยากได้กบว่ะกบอยู่ที่ใครวะกบกูอ่ะบอกมาหน่อยดิ
กบทางแกง
เขาฝั่งบ้าน
ติดมึงพูดด้วยดิมึงจะเงียบทำไมเนี่ย ไอ้เหี้ย ไม่พูดไม่จาไม่หือไม่กือเลยสัตว์เป็นเหี้ยอะไรเหี้ยอะไรติดปากไอ้สัตว์บอกกูหน่อยดิ
เจอเฮดได้ไหมเขาโอเคกบ
บ้านเสาร์อาทิตย์ใช่
กัญชา
หลุดแล้วหน้าครับลุงขึ้นเขา
ไปกันครับ ใช่ไหมมันเล่นแค่นี้แหละตรงกัญชา
เฮ้ยขึ้นเขาไปยอดเขาขึ้นเขาทางกัญชานะ เขากัญชานะตรงกัญชานะ โดดไปไกลจัดเลยน่าจะโดดไปข้างล่างแล้วอ่ะ ตอนติดดูดิ
ข้างล่าง ไม่เห็นครับลุง
เฮ้ยอยู่ขวาป่ะตะกี้นะเคสขึ้นล่าสุด
ขวาครับ
นั่นป่ะนั่นป่ะ
ทางลงองุ่นเคส
ไปกลับไปทางเดิมนะไอ
ทางเดิมครับ
ไม่ใช่เพื่อนอันนี้เพื่อนป่ะ
องุ่นเหรอแบลลี่
ลงองุ่นใช่กำลังกิ้งลงกิ้งลง
โอเคแป๊บนึง
ทางลงสลัมอ่ะทางสลัมอ่ะองุ่นอ่ะ ขึ้นกลับขึ้น
รถมันสีแดงนะรถมันสีแดงนะรถมันสีแดงนะไอ้เหี้ยนั้นมันโดดไปมาไอ้พิมพ์เงาหน่อยดิไอ้เหี้ย โดดตามไม่ได้ว่ะน้อง
ออนแอบไปก่อนนะ
ไม่เจอเลย
เนี่ยเคสล่าสุดอ่ะ
มันหลุดเพิ่มมันเนี่ยนะไมเคสมันเพิ่มเรื่อยๆเลย
ไม่รู้อ่ะน่าจะหลุดเพิ่มมั้ง
ยังไม่ได้เลยตำรวจยังไม่ได้เตรียมพร้อมมันเตรียมพร้อมไฟแรกอะตำรวจเนี่ย
เคสกบน่าจะกลับเล่นทางเดิม
ประมาณกบมันเยอะกบมันเยอะกบมันเยอะ
16 นาทีนะ
ตรงไหนตรงฮอแท็กอะกบเขียวอะ
แท็กอยู่กบเขียวใช่
ไอ้ไฟนั้นเราโดนเยอะขนาดนั้นเลย
กำลังลงข้างล่างกำลังลงข้างล่างทางสลัม
สลัมไหนอ๋อโอเคโอเคโอเค
สลัมพวงุ่น
โอเคแฟง
มีฮออยู่ครับลุง
ชน
ไปไล่อันนั้นให้หน่อยนะโอเคนะผมไล่ไม่ไหวแล้ว
กบเขียว ไม่ทำต้นไม้
วนขึ้นเขาอะ
มีปืน
ไปตรงไหนแล้วบอกกูสิ
เองเนี่ยพี่ผมพูดแล้ว
โอเคเพ่เป็นจากทางสลัม
ฮอแท็กอยู่อะฮอแดงฮอ ส้มฮอแดงฮอแท็กอยู่เคสหนึ่งกบเขียว
ขึ้นทาง ปกติของกัญชา
เหินมั่วซั่ว
พี่เลี้ยวลง
เดี๋ยวมันก็พังเหินมั่วจัด
เขาย่านสลัมโคเคนเนี่ย
ไปทางฝั่งกัญชา
กัญชาใช่ไหม
ใช่ใช่ย้อนกลับไปฝั่งที่ไปฝั่งสลัม
ปั๊มเสาร์อาทิตย์ปั๊มเสาร์อาทิตย์
ไหล
เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนัก
ลงสลัม
นั่นแหละ
เมื่อกี้นี่ชื่อ
ที่ผมท่าน
แท็กข่าวก็มันนะ
เนี่ยอยู่เนี่ยนี่อยู่ตรงกูเนี่ยตรงฮอเลยเจ็บหนักกิ้งกิ้งกิ้ง
สลัม
ไปไหนต่อพี่หานย้อน
กบแดงอ่ะไม่รู้ว่ามันไกลๆอ่ะ
ละ
แป๊ะ
ขึ้นเขา
เฮ้ยมันรถไปไก่ปิ้งแล้ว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 มึงรีบจบดิรีบจบดิไก่ปิ้งแล้ว
เคสอื่นแล้วนะกูไปเคสอื่นแล้วนะ
แต่มันเรียกเพื่อนนะมันเรียกเพื่อนอยู่นะเพื่อนเยอะอยู่นะชนดิชนดิใกล้พังแล้วไม่ต้องยิงแล้ว
ไม่มีตำรวจเลยเหรอ
ใครขับกบวะใครขับกบวะไล่ล้อมเลย
ยังไม่พังเหรอวะไอ้เหี้ยก็ถึกเลย
ไม่มึงมือหนึ่งเลยไม้หนึ่งเลย
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยเฮ้ยมึงยิงชนดิ
บล็อกไว้ไอ้
เสียงหวอ
บล็อก
ตรงฮอตรงฮอ
ลงแล้วลงแล้ว
เอาดิ
ชุบ
เจออีกเคสนึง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 
สวย
ปั๊มอยู่
เลยไปขึ้นรถต่อขึ้นรถต่อขึ้นรถต่ออยู่ไหนอยู่ไหนเต๋
กูเส้นวิบากเส้นบากเส้นบากตะเกียบน้อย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 
ไกลจัดไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาอ่ะ
ได้แล้วพี่ได้แล้วได้แล้วแค่นี้ได้แล้ว
13แคทเมื่อกี้จุดมันอยู่อุโมงค์
ตลอดถ้าไม่ชนกูได้หนึ่งนัดแล้วนะไปไหนเหรอวะ
ไอ้นี่เคสใหม่ป่ะ15แมนเนี่ยเคสใหม่หรือเคสเก่าวะมึงดูดิจำได้ป่ะ
ใหม่นะผมว่าน่าจะเคสใหม่
มันมีเคสนึงอ่ะบนเขาโคเคนอีกคันนึงอ่ะน่าจะเคสเก่ากบแดงอ่ะน่าจะใกล้แล้วนะมึงดูไอ้คนที่ไอ้คนที่เกิดมาที่เหลือกี่นาทีอ่ะ
สวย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 
ไอ้คนที่เกิดมาเหลือกี่นาทีมึงดูดิกบแดงป้ายเจ๋ของมึงสีแดงป่ะไอ้เจ๋
ของผมไล่อยู่อะกบแดงอะ
อยู่ไหน
ตอนนี้อยู่เขา
ลงมา
ตรงเสาร์อาทิตย์ครับปั๊มเสาร์อาทิตย์
ที่8ขาว
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละน่าใช่
13แคทอยู่ในค่ายทหารเว้ยใครอยู่ใกล้
ที่3แคทมัน
ปั๊มเสาร์อาทิตย์ปั๊มเสาร์อาทิตย์
ปั๊มเสาร์อาทิตย์มา
ลง
ไอ้เหี้ยเนี่ยเคสนานแล้วใกล้แล้วเนี่ย13แมนเนี่ย13แมน13แมน
พี่มันนะ
เฮ้ยมึงมัน13แมนก่อน
ครับ
ต่อพี่หาน
13แมนใกล้เอ๋อแล้ว13แมนอ่ะ
ปั๊มเสาร์อาทิตย์เลยพี่กบแดง
นับจากเคสผมเหลือประมาณ10นาทีนะครับ13แมนนะถ้าเป็นเคสเก่านะ
เจอกูเจอ
ได้คันได้พี่คันได้
มา13แมนก่อนนะน้อง
ไอ้กู
ไล่อยู่ตรงไล่อยู่ตรงไล่
ไล่ไหน
นะครับ
กำลังไปตรงไร่กัญชาครับ
ไร่กัญชา กำลังจะออกสี่แยกครับ
นิดนึงนะช่วยได้อีกนิดนึงนะ
มาช่วย13ก่อนเต๋13จะเออ
โดดไปเขาผีโดดไปเขาผี
ไล่ ไปทางอุโมงค์เอ้ยไม่ขึ้นเขาขึ้นเขาขึ้นเขาผี
9 นาทีนะครับเมื่อกี้เหลือ9 นาที
โอเคโอเคเอาให้ทันดิ
โคตรแรง
แรงจัด
รถอะไร
ไม่เห็นแล้วว่ะพี่
ดัก
รถอะไรขับผี
แดงครับกบแดง
กบแดงกบแดง
มันขึ้นอยู่เขาผี
วะ
สามแรงกดได้สองทีสามแรงก่อน
ลงไฮเวย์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 
เฮ้ย13แดงแมนอยู่นี่นะ
บ้านเสาร์อาทิตย์
ไล่13แมนก่อนไล่13แมนก่อน ไล่13แมนก่อน
เสาร์อาทิตย์ก็ไล่ไปนะเสาร์อาทิตย์ก็ไล่ไป
ไปปั๊มเสาร์อาทิตย์ต่อพี่
ชน
มาแล้วปั๊มเสาร์อาทิตย์อ่ะไอ้แท็กขาวใช่ไหม
เฮ้ยบนเขาแตก
ต้นผมทันวัน
ยัง
พี่ตอนเนี้ย
ไปทางปั๊ม
ขึ้นเขา
เลี้ยวหักขึ้นโอเค
มารถไล่มารถไล่มารถไล่
แดงพี่กบแดง
กบชมพู
เหมือนจะวนลงเหมือนจะวนลง
วนลง
ปั๊มเสาร์อาทิตย์
อยู่ตรงแปลงผัก
แปลงผักพี่ ปั๊มเสาร์อาทิตย์เอ้ยบ้านเสาร์อาทิตย์
ทีนึง
ผมชนเต็มเต็มลำพี่เต็มลำ
ไหว
ไม่น่าใช่นะพี่
อ๋อใครอ่ะ
บนยอดบนยอดบนยอดเคสหนึ่งนะกูไล่อยู่แตกหนึ่งยางรถจะพังเหมือนกันรถมัน
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
เสาร์อาทิตย์พี่บ๊อบบ้านเสาร์อาทิตย์
เคสป่าวะ
หน้าบ้านเสาร์อาทิตย์เลยไอ้แปลงผักหน้าบ้านเสาร์อาทิตย์
ไม่มีศพบักศพหาย
หาย
อยู่นี่อยู่นี่บนเขาบนเขาโคเคนกูไล่อยู่เคสหนึ่ง
ลงน้ำไปแล้วพี่ พี่โดดลงน้ำยายา
อ้าวแบบนี้ลงน้ำมันต้องยกเคสปะนี่หรืออะไร
ไม่ได้
ไม่ใช่พี่
ยก
กูโดนยิงนะกูโดนยิงนะ
มันไม่มีเคส
เฮ้ยกูล่วงนะกูล่วงนะบนเขาบนยอดเขานะบนยอดเขาตั้งป้อมรอนะตั้งป้อมรอนะช่วยหน่อย
แล้วก็ขึ้นมาช่วย
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ตอนนี้รวมอยู่ตรงไหนครับ
สองแตกสอง
บนเขาดิไปบนเขาดิ
สามแตกสามบ้านมาเตฟแตกสามแล้วแตกสามบ้านมาเตฟบ้านมันมาช่วยพี่หน่อยแตกสามแล้วกบขึ้นเขาให้ทหารโอ้โห
บนเขากูโดนนะบนเขากูโดนนะกูกำลังตายนะกูจะโดนห่อนะ มันอ่ะ
เฮ้ยอย่าลุงอย่าโดน
อยู่บนยอดเลยยอดเลย
ตำรวจ
แต่ว่ามันตั้งป้อมเยอะนะ
ลุงอย่าเพิ่งกดนะ
มันตั้งป้อมเยอะมันตั้งป้อมเยอะ ไอ้นี่น่าจะเคสใหม่นะ
ไปตาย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 แล้วตายแล้วใครมีของห่อดิ ตายตายตายแล้วห่อมีห่อปะ มีแต่ห่อเปห่อเป
เหลือ20พี่เหลือ20
ไปไป ไปก็ไปนะ มันมานะพี่ที่ไป
กบแม่งทั้งกบแม่งหมดเลยอ่ะแม่งกบแม่งทุกคันน่ะไอ้เหี้ยรถแม่งอ่ะก็จริงนะมันเล่นฉลาดนะมันเอากบมาทุกคันเพราะว่าบ้านมันอยู่เขาไงครับ ไอ้เหี้ยกบแม่งทุกคันน่ะ ไอ้สัตว์ ฉลาดนะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกบทั้งแก๊งอ่ะ แม่งฉลาดจัดตั้งป้อมรอด้วยนะ5 คนน่ะอยู่บนเนี้ยตั้งป้อมรอยิงอ่ะ